เอาจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนมันยังสามารถป้องกันความรุนแรงของโรคได้แล้ว คนที่ติดเชื้อแทบจะทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่มีอาการเลยหรือไม่ก็มีอาการเบานะฮะ มีอาการเบานะฮะเบาลงนะฮะหรือไม่ก็แทบจะไม่มีอาการอะไรเลยนะฮะ ข้อที่สาม Omicron ความรุนแรงของโรคนั้นเป็นอย่างไรในผู้ป่วยที่พบนอกทวีป ก็ความรุนแรงของโรคเป็นอย่างไรในผู้ป่วยที่พบนอกทวีปแอฟริกาจำนวนมากกว่าพันรายส่วนใหญ่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะฮะ ในทวีปแอฟริกาเองก็มีการรายงานเบื้องต้นในถิ่นระบาดของโรค เพราะว่าส่วนใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งก็ไม่มีอาการนะฮะแล้วที่เหลือส่วนใหญ่ก็มีอาการน้อยนะฮะ อย่างไรก็ตามคงต้องรอเพราะในระยะเริ่มต้นการติดเชื้ออาจจะยังมีอาการน้อย การเกิดปอดบวมหรือต้องเข้าโรงพยาบาลจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งคำถามข้อนี้จึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันมีความรุนแรงอย่างไร จะต้องรอคำตอบอีกประมาณสองสัปดาห์ก็น่าจะรู้เรื่องแต่แนวโน้มคือรุนแรงลดลงความสำคัญของ Omicron อยู่ที่ความรุนแรงของโรคและว่าเชื้อนี้จะลดความรุนแรงลงหรือไม่ ถึงแม้ว่าโรคนี้จะแพร่กระจายได้เป็นจำนวนมาก หลบหลีกภูมิต้านทานได้เป็นบางส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วหรือผู้ที่เคยป่วยมาก่อนมีอาการน้อยมากหรือไม่มีอาการเมื่อติดเชื้อแล้วไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย ก็จะช่วย กระตุ้นภูมิต้านทานเหมือนกับ โรคระบบทางเดินหายใจที่พบอยู่ณขณะนี้และในอนาคตความจำเป็นในการต้องตรวจ กรองผู้สัมผัสทั้งหมดก็จะไม่มี ไม่มีความจำเป็นจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่มักจะเป็นในเด็กที่ไม่มีภูมิต้านทานเท่านั้นหรือเคยติดเชื้อมาก่อนแล้วเมื่อติดเชื้อแล้วก็จะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้น การติดเชื้อครั้งต่อไปก็จะไม่มีอาการเป็นเพียงการเสริมภูมิต้านทานให้แข็งแกร่งแข็งแรงยิ่งขึ้น และเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีภูมิต้านทาน โรคไวรัสทางเดินหายใจในผู้ที่แข็งแรงที่พบส่วนใหญ่ในขณะนี้จึงไม่ได้เป็นปัญหาสำคัญ จะเป็นปัญหาในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ร่างกายไม่แข็งแรงเท่านั้นในระยะอีกไม่นานก็คงจะรู้คำตอบจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่ขณะนี้ทุกคนตั้งใจรอนะครับก็ผมผมกลับมองว่าคนส่วนใหญ่เขาสรุปแล้วนะอย่างที่ผมสรุป แต่ว่าหมอยงเขาก็ระมัดระวังในการใช้คำพูดเพื่อไม่ให้ เพื่อเพื่อไม่ให้มันไม่รอบคอบนะฮะความที่เป็นหมอใหญ่ๆแต่ละคนเขาก็ ดูเหมือนว่าต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดแต่ว่าก็อย่างที่ผมได้รายงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์สองพันสิบเก้าสายพันธุ์ Omicron เนี่ยนะฮะ ว่ามัน มัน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 แค่เป็นการวิวัฒนาการซึ่งเมื่อวานนี้เราได้รายงานไปแล้วว่าได้ มีการหยิบยืมหน่วยพันธุกรรม จากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์อื่นซึ่งเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ซึ่งทำให้คนนั้นเป็นหวัด มันไปหยิบยืมพันธุกรรมในส่วนนั้นมาซึ่ง จากการทำการทดสอบที่ บริษัท Forensic อะไรที่นิวยอร์กที่แมส ที่แมสซาชูเซตส์ที่เคมบริดจ์แมสซาชูเซตส์ใน ในสหรัฐอเมริกาที่รายงานเป็นข่าวเมื่อวานนี้ในมติชนเนี่ยก็คือว่ามันหยิบยืมหน่วยพันธุกรรมของ ไวรัสโคโรนาธรรมดาสายพันธุ์อื่นซึ่งบังเอิญอาจจะอยู่ในมีความเชื่อว่าอยู่ในร่างกายคนซึ่งมี เชื้อ เอช ไอ วี อยู่แล้วก็ แล้วก็เสร็จแล้วก็ แล้วก็พอ มันก็ทำให้มีการกลายพันธุ์นะฮะ และเมื่อมันมีการกลายพันธุ์มันก็เลยกลายพันธุ์ในลักษณะที่มีความ มีศักยภาพในการระบาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ดุขึ้น มันไม่ได้ดุขึ้นแล้วแล้วการหลีกเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ ก็ไม่ได้แปลว่าดุขึ้นคำว่าดุเนี่ยภาษาชาวบ้านเวลาอธิบายเกี่ยวกับโรคใดโรคหนึ่งมันคือพอติดเชื้อแล้วมีโอกาสตายได้ง่าย การหลีกเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้เนี่ยมันเป็นการกลายพันธุ์ในลักษณะที่ทำให้มันแพร่ระบาดต่อไปได้ซึ่งมันเป็นข่าวดีสำหรับไวรัส แต่อีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับไวรัสเนี่ยก็คือว่ามันไม่สามารถมันไม่ดุด้วยก็คือมันไม่ดุคือมันไม่ได้ฆ่าร่างของ host ฆ่าฆ่าฆ่ามนุษย์ได้ได้ง่ายดายเท่ากับที่คนนั้นไปกลัว นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ดูจากโพสต์หมอยงก็มันยิ่ง confirm สิ่งที่หลายคนนั้นเชื่อก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรซึ่งน่ากลัวแม้กระทั่ง ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็เตือนแล้วว่าอย่าไปตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะฮะ ก็ มันจบข่าวแล้วใช่ไหมสำหรับ Omicron ก็ไม่จบข่าวเพราะว่าถ้าสื่อไม่ยอมให้มันจบมันก็ไม่จบ ถ้าสื่อไม่ยอมให้มันจบมันก็ไม่จบคุณจะให้มันจบหรือเปล่าล่ะ คือหรือคุณแค่คุณแค่เขียนข่าวไปเรื่อยๆรอให้มีคนเสียชีวิตจากโรคนี้จะได้พาดหัวข่าวอย่างเมามัน ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่สื่อหลายสำนักรออยู่ใช่ไหมให้คนตายเยอะๆจาก Omicron แล้วจะได้ พาดหัวข่าวเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเลี้ยงกระแสความกลัวให้มันต่อเนื่องก่อน ก่อนที่อาจจะเริ่มมีคนเสียชีวิตบ้างจาก Omicron แต่ว่าผมคิดว่ารอบนี้สื่อคงไม่ได้อย่างที่ใจหวังนะฮะคงไม่มีใครตายจาก Omicron คือมันอาจจะมีแต่ว่ามันต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆที่มีร่างกายอ่อนแอมาก ซึ่งก็อาจจะเป็นกลุ่มซึ่ง สมมุติว่าเป็นหวัดธรรมดาแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลซึ่งก็มี คนซึ่งภูมิต้านทาน ต่ำเป็นหวัดธรรมดาแล้วอาการหนักมากเข้าโรงพยาบาลแล้วเป็นปอดบวมก็มี มันก็มีนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะฮะแล้วก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรนักหนา แล้วมันไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะต้องกลัวไปด้วย มันไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่ไม่ค่อยดุหรือดุน้อยลงมันไม่ดุเลย ไม่ดุเลย คำว่าดุเนี่ยมันใช้ในการอธิบายไวรัสซึ่งพอติดแล้วมีโอกาสที่จะตายได้ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครตายในต่างประเทศและในประเทศไทยเลยจาก Omicron นะ แม้กระทั่งที่แอฟริกาไม่มีรายงานแม้กระทั่งหนึ่งราย คือถ้ามีรายงานสักสิบรายหรือสองรายหรือยี่สิบรายหรือสามสิบรายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เยอะนะ มันก็ไม่ใช่เยอะมันก็ไม่ได้แปลว่าดุอะไรนักหนาแต่ว่าผมก็ต้องรายงานว่ามันมีคนตายจาก Omicron ถ้าเกิดมัน เกิดขึ้นในระดับนั้นแต่ว่าณเวลานี้มันไม่มีรายงานข่าวเลยซึ่งก็แปลว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น และถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องแบบน้อยมากในแบบที่มันแทบจะไม่มีข้อมูลออกมาเลย แต่ว่ามันไม่มีใครตายจาก Omicron เลยเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่รู้จะตื่นเต้นไปทำไมนะครับอเมริกันนะครับมีนะฮะรายแรกนะครับซึ่งมาอยู่ในเมืองไทยเดินทางเข้ามาใช่ไหมแล้วก็อาจจะมีเสี่ยงอีกสิบเก้ารายนะครับ Omicron โผล่ ทำไมไม่พาดหัวอีกตัวให้ใหญ่กว่านั้นนะคนจะได้ไม่ตกใจไม่มีใครตายเลย ไม่มีใครเป็นอะไรเลยอาการยังไม่ได้ใกล้เคียงหวัดเลยกระจอกอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่พาดหัวอย่างนั้นนะ มันเป็นข้อเท็จจริงไหมถ้าพาดหัวอย่างนั้นอ๋อมันจริงฮะมันจริงยิ่งกว่านี้ฮะ อันนี้ก็จริงแต่ว่าอันนี้จริงเป็นข่าวจริงซึ่งดูแล้วคน คนกลัวใช่ไหม ทำไมไม่พาดหัวเลยว่าอ๋อทุกคนอาการหน่อมแนมมาก ผมเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าบ้านผมยังจามหนักกว่าอะไรเงี้ยพาดหัวอย่างนั้นไม่ได้เหรอ ก็มันเป็นอย่างนั้นนี่หว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าบ้านสูดเข้าไปพอเดินออกมาริมถนนอาจามหนักกว่า Omicron อีก Omicron กระจอกอ๋อไม่ได้พาดหัวอย่างนั้นไม่ได้ พาดหัวอย่างนั้นผิดผิดจรรยาบรรณของอะไรผมก็ไม่รู้ ผิดจรรยาบรรณเหรอพาดหัวให้คนไม่กลัวต้องพาดหัวให้คนกลัวนะถูกจรรยาบรรณ นั่นคือมาตรฐานของสื่อ อ๋อบินจากสเปนดูไบถึงไทยโอ้มันเก่งมาก สาธารณสุขยันติดเชื้ออย่าตกใจฮะ ก็ผมวิงวอนกระทรวงสาธารณสุขก็ ช่วย ช่วยช่วยล้างสมองบรรดาบกข่าวได้ไหม แล้วก็ล้างสมองบรรดานักจัดรายการแล้วก็ให้ ให้ให้พวกนี้พยายามทำตัวให้เลิกปั่นให้ประชาชนกลัวโรคได้ไหม ใช่ไหม คุณไม่ปั่นให้ประชาชนกลัวตาลิบานนะ รัฐบาลตาลิบานโอ้โห ริดรอนสิทธิสตรีที่ประเทศอัฟกานิสถานอย่างโอ้โห แย่เกินคำบรรยายไม่เห็นพาดหัวแล้วโอ้ตาลิบานเลวร้ายอะไรเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม ฆ่าคนตายวันละกี่คนนะที่นู่นน่ะ เยอะกว่า Omicron น่ะ